สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องช่องทางออกของสายนะคะ ปกติแล้วคำนี้เนี่ยคนไข้อาจจะไม่คุ้นเคยนะ คนไข้ก็ชอบเรียกว่าแผลนะ แต่ถ้าเราไปดูภาษาอังกฤษเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่าช่องทางออกของสายเลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แผลค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นหน้าตาของช่องทางออกของสายนะคะ ที่เรียบร้อยดี ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีหน้าตาช่องทางออกของสายแบบนี้เนี่ย คือเหมือนผิวหนังปกติเหมือนสะดือเราเลย และมีสายโผล่ออกมาเนี่ยนะคะ อันนี้มันดีเลย ป้องกันการติดเชื้อได้เป็นพันเท่าของผิวหนังปกตินะคะ ที่เป็นเช่นนี้เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าสายเนี่ยมันถูกผ่าตัดโดยฝังลงไปในช่องท้องเราค่ะ คราวนี้เนี่ยรูปที่ให้เห็นเนี่ยนะคะ พื้นที่ตั้งแต่ จุดสีขาวๆที่เราเห็นนะคะ เราฝากน้องสวนชี้ให้เราหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ อันล่างนะคะ อันล่าง ช่วงที่เป็นสีขาวๆเนี่ยลงมาเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันอยู่ในช่องท้องนะคะ พอดีตัวสายเราเนี่ยมันไม่เรียบตรงหรอกนะคะ มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นสำลีหุ้มสายอยู่2จุดนะคะ ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าคัฟนะคะ คัฟแรกนี่จะอยู่ลึกก่อนเข้าช่องท้องนะคะ ซึ่งรูปนี้เนี่ยเขาก็วาดช่องท้องกับผิวหนังเหมือนกันไปหน่อยนะคะ จริงๆแล้วแต่ต่ำลงมาจากคัฟสีขาวเนี่ยมันจะเป็นช่องท้องเราแล้วไม่ใช่เนื้อคนนะคะ ส่วน
กด
รูปบนนะคะ
กดก่อน
คัฟบนที่อยู่ตื้นนะคะ
โทรศัพท์เนี่ยเหรอ
คัฟนี้จะอยู่ต่ำลงมาจากช่องทางออกของสายประมาณ 2-3 เซนนะคะ คัฟที่อยู่ตื้นอันนี้เนี่ยเราเนี่ยมองไม่เห็นมันเลย แต่ถ้าเราสามารถที่จะเอาแว่นขยายมองผ่านดูช่องทางออกของสายเข้าไปได้เนี่ย เราจะเห็นเลยนะคะว่ามันมีเนื้อแดงๆอยู่ประมาณ1 ใน 3ของความลึกอันนี้นะคะ เนื้อแดงๆเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า granulation tissue นะคะ แต่ว่าภาษาไทยไม่มีนะ แต่ว่าเรารู้ว่าตัวเนื้อแดงๆเหล่านี้มีเม็ดเลือดขาวอยู่ ดังนั้นเนี่ย เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีช่องทางออกของสายที่หน้าตาเรียบร้อยดี ก็จะเปรียบเสมือนว่าเรามีเม็ดเลือดขาวเนี่ยเฝ้าอยู่ตลอดเวลา มันเลยดีกว่าผิวหนังปกติอีกค่ะ คราวนี้เนี่ยทั้งหมดเริ่มต้นที่คนผ่าตัดต้อง อันนี้เป็นรูปผ่าตัดนะคะ ที่ออกมาจากห้องผ่าตัดนะคะ เราสามารถคลิกต่อไปจนจบได้นะคะ น้องสวน โอเคค่ะ สไลด์ถัดไป อันนี้เป็นรูปหลังผ่าตัดวันที่4หลังผ่าตัด แล้วก็วันที่7หลังผ่าตัดนะคะ จะเห็นว่าช่องทางออกของสายอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่ลูกศรชี้นะคะ อันนั้นไม่ใช่นะคะ น้องสวนขยับลูกศรมาที่ช่องทางออกของสายนะคะ ค่ะ แล้วก็ นี่เป็นรูที่สายออกนะคะ แล้วก็สายมันจะโค้งอยู่ในชั้นไขมันชั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วมาเข้าช่องท้องแถวแถวข้างๆสะดือนะคะ คือรอยมีดที่เขาลงเอาไว้เนี่ยแหละ เป็นตำแหน่งที่สายมุดลงไปในท้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูนอกกับรูในเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วตัวความโค้งของสายที่อยู่ในชั้นไขมันชั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยมันจะทำให้สายที่อยู่ปลายลงไปเนี่ยที่ชี้เข้าไปในท้องเราเนี่ยมันชี้ลงไปที่ตำแหน่งที่ต่ำที่สุดของช่องท้องเสมอมันนี้ก็จะช่วยบีบให้แนวของสายในท้องเนี่ยชี้ลงนะคะเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลเข้าออกได้ดีเสมอ คนที่ผ่ามาเนี่ยเขาจะต้องผ่าให้ความลึกของช่องทางออกของสายเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 เซนเสมอเพื่อที่จะให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยอยู่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นคนแรกเนี่ยคือคนผ่าเขาผ่าได้ดีละ คนที่2ถัดไปเนี่ยก็คือคนไข้ค่ะ คนไข้เนี่ยมีอยู่3ประเด็นนะคะที่ต้องดูแลช่องทางออกของสายให้ถูกต้องนะคะ พยาบาลจะสอนเสมอว่าตรงกลางเช็ดด้วยน้ำเกลือรอบๆถึงจะเช็ดด้วยเบตาดีนปกติเขาจะไม่ค่อยอยากให้เราเช็ดเบตาดีนเช็ดเข้าไปชิดรูเพราะว่าเขาไม่อยากให้ตัวเบตาดีนเนี่ยมันไหลย้อยลงไปในรูเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเม็ดเลือดขาวมันจะได้รับการระคายเคืองแต่ถ้าโดนน้ำเกลือเนี่ยไม่เป็นไรดังนั้นเนี่ยต้องเช็ดตามที่เขาสอนค่ะ ข้อที่2เนี่ยเขาจะสอนให้เราเช็ดด้วยเบตาดีนจำไว้เลยว่าเบตาดีนเป็นยาฆ่าเชื้อแต่ฆ่าเชื้อตายเฉพาะหลังเช็ดเสร็จ หลังจากนั้นเนี่ยเชื้อโรคที่ผิวหนังเราจะแบ่งตัวขึ้นมาใหม่เสมอ นะคะแต่ว่าปริมาณเชื้อโรคจะไม่เยอะเม็ดเลือดขาวที่เฝ้าอยู่ที่ก้นช่องทางออกของสายจะชนะเสมอดังนั้นคุณก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่คุณมีหน้าที่ดูแลให้ตรงนี้เรียบร้อยดี ผิวหนังตรงนี้ต้องไม่มีขี้ไคล ขี้ไคลคือเซลล์ที่ตายแล้วผสมกับเหงื่อผสมกับฝุ่นนะคะคุณต้องทำความสะอาดบริเวณท้องน้อยขาหนีบสะดืออย่าให้มีขี้ไคลค่ะ เข็มขัดที่เราใช้เก็บสายเนี่ยคุณต้องซักทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าทั้งหมดนี้จะทำให้เชื้อโรคอยู่เยอะกว่าปกติเม็ดเลือดขาวที่มันเฝ้าอยู่ที่ก้นช่องทางออกของสายอ่ะมันจะสู้ไม่ไหว และคุณจะติดเชื้อตามมาค่ะ ข้อที่3นะคะที่พยาบาลเขาจะสอนเสมอว่าต้องติดสายให้ถูกตำแหน่งและตรึงแน่นอยู่กับที่ค่ะ ปกติเรามองไม่เห็นนะว่าตัวสายที่มุดเข้าไปผิวหนังเนี่ยมันไปแนวไหนดังนั้นเนี่ยทุกครั้งตอนที่จะสแตปสายหรือติดสายเนี่ยพยาบาลเขาจะสอนให้ปล่อยสายลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะแล้วค่อยติด เพราะว่าเรามองไม่เห็น ข้างในดังนั้นพอคุณปล่อยสายลงเนี่ยตัวสายเนี่ยจะหาแนวของสายที่อยู่ในชั้นผิวหนังและชั้นไขมันค่ะพอได้แนวของสายปุ๊บให้คุณติดสายด้วยพลาสเตอร์ใสนะคะให้ตรึงแน่นอยู่ในตำแหน่งนั้นแหละและต้องตรึงอยู่กับที่ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณติดได้ดีเนี่ยนะคะสายสีเหลืองๆที่โผล่ขึ้นมาที่ผิวหนังจะไม่ชนขอบผิวหนังเลย แต่ถ้าคุณติดสายตรงนี้ไม่ดีเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งหรือติดแล้วไม่ตรึงแน่นอยู่กับที่เนี่ยตัวสายจะสีกับผิวหนังอยู่เรื่อยๆค่ะ เมื่อไหร่ที่เซลล์ผิวหนังเนี่ยหลุดออกเม็ดเลือดขาวที่เฝ้าอยู่ที่ก้นช่องทางออกของสายจะรู้สึกได้เลยมีการรับรู้ได้เลยนะว่ามันมีภยันตรายเกิดขึ้นที่ผิวหนังด้านบนค่ะ มันก็เลยเรียกเซลล์อักเสบเข้ามาเยอะแยะเลยนะเพื่อที่จะมาสมานแผลนะคะแต่เนื่องจากว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียกเซลล์ผิวหนังได้ตัวมันเองที่อยู่ที่ก้นที่เป็นเนื้อแดงๆมันก็เลยหนาตัวขึ้นแบ่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆและปูดขึ้นมานะคะเห็นเป็นติ่งเนื้อสีแดงที่ช่องทางออกของสายนะคะแสดงว่าถ้าคุณเปิดแผลมาทำความสะอาดช่องทางออกของสายวันนี้และคุณเห็นติ่งเนื้อสีแดงเนี่ยแปลว่าคุณต้องทำอะไรไม่ถูกสักอย่าง จนมันมีปัญหาว่าไอ้ติ่งเนื้อเนี่ยโผล่มาจากก้นแผลค่ะ เมื่อไหร่ที่เห็นติ่งเนื้อแปลว่าคุณสมบัติในการป้องกันการติดเชื้อที่เป็นพันเท่าของผิวหนังปกติอันนี้หายไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูนะคะต้องติดสายให้ตึงแน่นอยู่กับที่และถูกตำแหน่ง มี3ข้อเท่านั้นที่พยาบาลเขาขอไว้ค่ะ อันนี้เป็นรูปที่ผิดปกตินะคะหลังจากนี้ไปนะรูปแรกเนี่ยเป็นรูปของการติดเชื้อที่ช่องทางออกของสายแบบรุนแรงนะคะมีหนองออกมาชัดเจนนะคะผิวหนังรอบช่องทางออกของสายบวมแดงคนนี้นอกจากจะบวมแดงที่โดยรอบแล้วมันยังบวมแดงตามแนวของสายที่ เข้าไปในชั้นไขมันชั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็โค้งมาเพื่อที่จะเข้ากล้ามเนื้อแล้วก็ลงช่องท้องไปนะคะมันเลยบวมแดงเลยรูเนี่ยไปเยอะค่ะ คนนี้เนี่ยจริงๆแล้วหนองเนี่ยเซาะผ่านคัฟตื้นนะคะแล้วเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ช่องทางออกของสายแต่ไม่ผ่านคัฟลึกและไม่เข้าช่องท้องค่ะ ดังนั้นเนี่ย ช่องทางออกของสายที่ติดเชื้อรุนแรงแบบนี้นานๆจะเจอทีปกติแล้วเราจะเห็นก่อนนะแปลว่าคุณไม่ควรมาแบบนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณทำความสะอาดช่องทางออกของสายทุกวันแต่วันนี้เปิดมาแล้วเป็นแบบนี้เลยอันนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะปกติเราจะเห็นก่อนค่ะอันนี้ถือว่า น่าจะไม่ได้ทำความสะอาดช่องทางออกของสายทุกวันเลยเปิดมาและเห็นประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้รักษาด้วยยาไม่สำเร็จอยู่แล้วนะคะต้องผ่าตัดเอาสายออกต้องเปิดผิวหนังข้างบนออกยาวเหมือนกันนะคะเพื่อให้หนองเนี่ยมันไหลออกได้เพิ่มขึ้นค่ะ ทำแผลเป็นเดือนๆนะคะกว่าจะมาใส่สายได้ใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเห็นก่อนค่ะไม่งั้นจะยุ่งยากมากค่ะเห็นก่อนโดยอะไรสไลด์ถัดไปค่ะอันนี้เนี่ย ทุกครั้งที่ทำความสะอาดช่องทางออกของสายเนี่ย เขาจะบอกให้คุณเนี่ย เอานิ้วเนี่ยกดรีดดูทุกครั้ง การกดรีดเนี่ยที่โรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลอาจจะสอนไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าทุกพยาบาลจะสอนเสมอว่าต้องตรวจด้วยแบบนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยหนองมันยังไม่เยอะพอที่จะออกมา ไม่เจ็บปวดไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่บวมแดงแต่พอกดแล้วมีอะไรออกมาเนี่ยแปลว่าผิดปกติค่ะ ถ้าเกิดคุณมาในระยะนี้เรารักษาด้วยยากินได้โดยง่ายกินยาแค่2อาทิตย์ก็ดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดมาทำความสะอาดทุกครั้งพยาบาลจะสอนจะกดด้วยอะไรก็ตามเนี่ยนะแต่ต้องได้กดอ่ะ เพื่อรีดให้เนาะเพื่อรีดดูว่ามีอะไรที่อยู่ข้างในหรือเปล่าค่ะในช่องทางออกของสายอย่าลืมกดนะถ้าคุณทำทุกวันคุณจะไม่เจอเหมือนรูปแรกแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นติ่งเนื้อนะคะ ที่เราคุยเมื่อกี้ปกติแล้วเนี่ยติ่งเนื้อเหล่านี้เปิดมาปุ๊บไม่เจ็บไม่ปวดนะแล้วก็ไม่ติดเชื้อนะแต่บอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะติด เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการสูญเสียความสามารถในการป้องกันการติดเชื้อที่ดีของช่องทางออกของสายค่ะดังนั้นเวลาพยาบาลเขาเปิดมาทำความสะอาดช่องทางออกของสายของคุณและเห็นไอ้ติ่งๆแบบนี้เขาจะต้องเอามันออก แต่เนื่องจากมันเล็ก เขาไม่สามารถเอามีดไปตัดทิ้งอะไรอย่างนี้ได้ค่ะปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้เกล็ดเงินนะคะที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า silver nitrate เนี่ยวางลงบนติ่งเนื้อสีแดงเหล่านี้นะคะรูปซ้ายมือจะเห็นว่าติ่งมันเล็กกว่าแล้วก็ใหม่ๆหน่อยนะสีมันเลยแดงสด ถ้าดูรูปขวามือนะคะติ่งมันจะดูด้านๆหน่อยแล้วก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีหลายติ่งนะอันนี้คนไข้มาช้ากว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูรูปซ้ายมือเอาติ่งเนื้อ เอา silver nitrate หรือเกล็ดเงินสีดำวางลงไปบนแดงๆเนี่ยมันจะไหม้ เนื้อจะตายเนื้อโดยขอบรอบๆเนี่ยจะเละเพราะว่ามันจะตายหมด เม็ดเลือดขาวจะเข้ามาทำความสะอาดกินเนื้อตายออกไปและเซลล์ผิวหนังจะงอกเข้ามาใหม่และดัน ให้เก็บเข้าไปเรียบร้อยเหมือนเดิมเนื่องจากลูกซ้ายมือติ่งเนื้อเนี่ยเล็ก มาทำแผลโดยพยาบาลทุกวันประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็ดีขึ้นค่ะแต่ลูกขวามือเนี่ยเนื่องจากมันเยอะมากค่ะพอเราเอา silver nitrate หรือเกล็ดเงินวางไปมันจะไหม้เป็นวงเดินเสียหมดเนื้อตรงนี้ต้องมาทำแผลโดยพยาบาลทุกวัน เซลล์ผิวหนังมันจะงอกเข้ามาทุกทิศทางเพื่อดันและเก็บลงไปเรียบร้อยเหมือนเดิมอันนี้ใช้เวลาทำแผลประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นดีที่สุดอย่าให้เกิดสิ่งนี้ค่ะติดสายให้ตรึงแน่นถูกตำแหน่งแล้วก็อยู่กับที่ค่ะ รูปซ้ายมือก่อนนะคะรูปซ้ายมือเนี่ยเป็น cuff นะคะซึ่งปกติต้องไม่เห็น cuff เนี่ยจะอยู่ลึกลงไปในช่องทางออกของสายนะคะประมาณ 2-3 เซน ไม่มีใครสามารถที่จะดึง cuff ให้เลื่อนออกมาได้นะคะ ตัว cuff เนี่ยจะอยู่ ลึกและเราไม่สามารถดึงขยับได้เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยระหว่าง cuff ตื้นแล้วก็ cuff ลึกเนี่ยจะมีพังผืดยึดตลอดแนว เวลาหมอผ่าตัดจะเอาสายเราออกเขายังต้องลงมีดเข้าไปแล้วก็เอากรรไกรไปตัดเลาะค่ะเราไม่สามารถดึงให้มันขยับได้ค่ะถ้าคุณผ่าได้ดีนะคะ แต่การที่คุณเห็นคัฟตื้น ตื้นขึ้นมาเรื่อยๆจนโผล่ออกมาได้แบบนี้เพราะว่าความลึกตรงนี้มันเสียไป ความลึกที่เสียไปเนี่ยอาจจะเกิดจากคนผ่าคนแรกเนี่ยผ่าได้ไม่ดีคือตื้นเกินไปเมื่อไหร่เขาผ่าตื้นเกินไปเนี่ยเม็ดเลือดขาวที่อยู่ที่ก้นช่องทางออกของสายจะอยู่ไม่ค่อยได้ค่ะคุณจะติดเชื้อซ้ำซากแล้วมันก็จะวนกลับมาเป็นคัฟโผล่จนได้ค่ะ เหมือนกันถ้าคุณมีติ่งเนื้อบ่อยๆแล้วเขาจี้บ่อยๆความลึกตรงนี้ก็จะบางลงบางลงพอความลึกบางลง เม็ดเลือดขาวก็อยู่ไม่ได้คุณก็จะติดเชื้อมันก็จะเหมือนวงจรอุบาทที่ซ้ำซากไปมาสุดท้ายก็จะได้เอาสายออกเพราะว่ามักจะติดเชื้อราค่ะ คราวนี้เรามาดูรูปขวามือบ้างนะคะ รูปขวามือเนี่ยคือผื่น ปกติแล้วเนี่ยถ้าผิวหนังเราปกติดี มันจะมีเชื้อโรคอยู่เสมอค่ะ แต่ไม่เยอะ แต่เมื่อไหร่คุณมีผื่นแดง
เออเขาบอก
ผื่นดำ ตุ่มน้ำพองใสอะไรก็ตามเนี่ย แปลว่าเชื้อโรคตรงนี้จะเยอะกว่าปกติ สักวันหนึ่งคุณจะติดเชื้อเพราะเม็ดเลือดขาวที่เฝ้าอยู่ที่ก้นช่องทางออกของสายจะดูแลไม่ไหวค่ะ คนนี้เนี่ยจริงๆเป็นผื่นแพ้เบตาดีนนะคะ แต่คนนี้มาช้า ปกติเวลาเราแพ้อะไรสักอย่างแค่เราทาไปปุ๊บมันจะเป็นผื่นแดงก่อน แต่เนื่องจากคนนี้เขาไม่ได้มาตั้งแต่แรก เขาก็ไม่มาเขาก็ทาไปเรื่อยนะคะทำให้ผื่นแดงอันแรกเนี่ยมันดำขึ้นแล้วก็หนาตัวขึ้นค่ะ ผื่นแดงอันใหม่ก็เกิดนะ เพราะว่าเขายังทาเบตาดีนทุกวันตอนทำแผลค่ะ ดังนั้นเนี่ย ยุ่งยากเลย ถ้าเขามาเร็ว ผื่นแดงๆอย่างเดียวเราแค่หยุดทาเบตาดีนไปเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้ำเกลือล้วนเนี่ยมันก็หายค่ะ แต่เนื่องจากคนนี้มาช้า ผื่นนี้เลยต้องได้รับการทายา เพื่อให้ผื่นมันจางลงการอักเสบของผื่นลดลงด้วย คู่ขนานกับไปการเปลี่ยนจากเบตาดีนเป็นน้ำเกลือค่ะ ถ้าแพ้พลาสเตอร์จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ มันจะเป็นแนวที่เราติดพลาสเตอร์ตามขอบของก๊อซนะคะ อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นปื้นหมดนะคะ ไม่ว่าจะแพ้อะไรก็ตาม หรือคุณเห็นผื่นผิดปกติอะไรก็ตาม นึกไว้เสมอว่าถ้ามีผื่น ให้มาเลยไม่ต้องรอวันนัด เพราะว่าผิวหนังบริเวณนี้จะเริ่มมีเชื้อโรคเยอะกว่าปกติ และสักวันหนึ่งคุณก็จะติดเชื้อที่ช่องทางออกของสายตามมาค่ะ ทุกครั้งทำความสะอาดช่องทางออกของสายให้ดูสายด้วยค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ในรูหรือเปล่าค่ะ อันนี้เนี่ยที่คุณเห็นเป็นดวงขาวๆเยอะแยะเนี่ยคือ เชื้อรานะคะ บางทีก็เป็นสีดำเหมือนรูปขวามือได้นะคะ รูปขวามืออันนี้แต่มันอยู่ตรงข้อต่อนะรูปนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเป็นดวงๆเหมือนรูปสีขาวได้ แต่เป็นสีดำเฉยๆ พวกนี้ไม่มีอาการนะ ถ้าเกิดคุณเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วคุณมาเลยเนี่ยจะดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยต้องเอาสายออกและใส่สายใหม่ค่ะ เนื่องจากว่าเรากลัวว่าตัวเชื้อราที่อยู่ที่สายอันนี้จะหลุดเข้าไปในท้องเราค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เชื้อราเข้าไปในช่องท้องแล้วเราติดเชื้อราในช่องท้องเนี่ยยุ่งเลยนะคะ เพราะว่าการติดเชื้อราในช่องท้องมักจะเป็นการติดเชื้อที่รุนแรง เยื่อบุช่องท้องจะเสียหายเยอะ ไปบางคนไม่สามารถกลับมาล้างไตทางช่องท้องได้อีกบางคนก็กลับมาได้นะ แต่ว่าอัตราเสียชีวิตก็สูงค่ะ ดังนั้นเวลาเราเปิดมาทำความสะอาดช่องทางออกของสายทุกครั้งให้ดูสายด้วยค่ะ อันนี้จะเห็นว่าสายมันขาดค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราไม่เคยใช้กรรไกรในการทำความสะอาดช่องทางออกของสายพลาสเตอร์เรายังใช้มือฉีกนะคะ ทุกครั้งเวลาคุณจะเปลี่ยนก๊อซที่ข้อต่อเนี่ยที่เขาชี้ลูกศรอยู่ตรงข้อต่อนะคะ ข้อต่อเนี่ยปกติจะมีก๊อซคุมเนาะแล้วก็จะมีพลาสเตอร์ใสที่เราพันเอาไว้ พยาบาลเขาจะสอนเสมอนะพอเราพันพลาสเตอร์ใสไปเรื่อยๆพอมันจะสุดเนี่ยอย่าปิดแนบไปหมด ให้หักมุมเอาไว้ เพราะว่าเวลาที่คุณมาเปลี่ยนก๊อซเนี่ยคุณต้องแกะพลาสเตอร์ออกคุณจะได้หาปลายมันเจอค่ะ แต่ถ้าคุณพันแนบไปหมดเนี่ยคุณจะหาปลายไม่เจอ แล้วคุณจะไปเอากรรไกรมาค่ะพอเอากรรไกรมาตัดชึบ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 บางทีมันพลาดโดนสายขาดแบบรูปนี้เลยนะคะ พอสายขาดปุ๊บหรือสายรั่วปุ๊บทางการแพทย์ถือว่าเชื้อโรคเข้าแล้ว คนไข้เนี่ย ก็ต้องตั้งสติปิดระบบทันทีนะคะวิธีปิดก็คือต้องหักสายเหนือตำแหน่งที่รั่วนะคะหรือขาดเอาหนังสติ๊กรัดไว้เอากอนชุบเบตาดีนเนี่ยปิดหุ้มตรงปลายไว้และรีบมาโรงพยาบาลค่ะ พอถึงปุ๊บพยาบาลก็คิดเหมือนคุณเหมือนกันนะคะว่า เฮ้ยทำไม เป็นแบบนี้เขาต้องเอายาฆ่าเชื้อใส่ให้ทันทีแต่มันใส่ไม่ได้แล้วเพราะสายมันขาด เนื่องจากตำแหน่งที่ขาดตรงนี้เขาเรียกว่า transfer set นะคะเป็นตำแหน่งที่เราเอาออกได้เพราะยังไงคุณต้องมาเปลี่ยนทุก6เดือนอยู่แล้วนะคะ เขาก็เอาตรงนี้ออกเลยแล้วใส่อันใหม่ให้คุณใส่เสร็จปุ๊บเขาก็ผสมยาฆ่าเชื้อไปในน้ำยาล้างไตแล้วแช่เข้าไปในท้องเราแช่ไว้6ชั่วโมงนัดวันรุ่งขึ้นมาตรวจซ้ำว่าติดเชื้อหรือเปล่าค่ะ อันนี้เป็นรูรั่วที่ตำแหน่งที่ดูยากกว่านะคะอันนี้เนี่ยเป็นเข็มกลัดที่เขากลัดกางเกงแล้วไปทิ่มโดนค่ะ อย่าใช้เข็มกลัดนะเพราะว่ามันสามารถพลาดไปโดนจะทิ่มปุ๊บเนี่ยพอคุณดึงออกเนี่ยบางทีคุณไม่คิดว่ามันเป็นรูนะบางคนไม่มาทันทีอ่ะบางคนมาอีกทีก็ติดเชื้อไปแล้วเพราะเมื่อไหร่มีรูรั่วแปลว่าเชื้อโรคเข้าแน่นอนค่ะ อันนี้เขารู้ตัวก่อนเขาก็หักสายเหนือตำแหน่งที่รั่วค่ะเอาหนังสติ๊กรัดไว้เอาก๊อซชุบเบตาดีนปิดจุดที่รั่วแล้วก็รีบมาโรงพยาบาลค่ะมาถึงพยาบาลก็คิดเลยว่าต้องเอายาฆ่าเชื้อใส่ไปในท้องให้ได้แต่เนื่องจากมันขาดหรือรั่วตรงตำแหน่งของสายอันนี้พยาบาลเขาจะตัดสายทิ้งตั้งแต่ตรงข้อต่อข้างบนเนี่ยนะคะลงมาถึงจุดที่รั่วค่ะ ตัดทิ้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้คนนี้จะเหลือแต่สายโผล่มาจากท้องนิดเดียวแล้วเขาก็จะขยับข้อต่อสีขาวเนี่ยลงมาเสียบ ดังนั้นเนี่ยคนนี้จะเป็นลักษณะสายโผล่มาจากท้องนิดเดียวแล้วก็มีข้อต่อเลยแล้วก็มี transfer set เลยพอเขาทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาจะผสมยาฆ่าเชื้อใส่ในน้ำยาล้างไตและแช่ในท้องเราให้เร็วที่สุด แช่ไว้6ชั่วโมงนัดวันรุ่งขึ้นเพื่อตรวจซ้ำว่าติดเชื้อหรือเปล่านะคะดังนั้นอย่าใช้ของมีคมแล้วเรื่องมันจะวุ่นวายมากค่ะ อันนี้ยากกว่านะคะอันนี้คนไข้เนี่ยตัดติดผิวหนังเลยนะคะไม่สามารถที่จะปิดระบบได้เลยอย่างมากก็เอาก๊อซปิดไว้แล้วรีบมาโรงพยาบาลค่ะมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็คิดเหมือนคุณเหมือนกันนะ ว่าจะทำยังไงดี ต้องเอาเข้าห้องผ่าตัดอย่างเดียวเพราะว่ามันเท่ากับระบบเนี่ยมันเปิดอยู่ตลอดเวลาค่ะต้องเซตผ่าตัดแล้วก็เอาสายออกแล้วใส่สายใหม่ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะเอาเทนโซพลาสมาติดแผลอย่างนี้นะคะแล้วก็ไอ้ดำๆที่เราเห็นพันข้อต่อเนี่ยเป็นเทปที่พันท่อประปานะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะเพราะเรากลัวซิปค่ะ ซิปเนี่ยมันแข็งแล้วก็มีคมได้เวลาเราลูดไปลูดมาเนี่ยไปโดนสายแล้วบางทีมันแตกหรือร้าวได้ค่ะ กางเกงที่คนไข้คนนี้ใส่ก็เหมือนกันนะคะบางครั้งเนี่ยกางเกงที่มีซิปเนี่ยบางทีเราก็กังวลนะเพราะว่าเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยแล้วเราลูดซิปไปโดนสายเพราะบางทีสายมันหลุดออกมาจากตัวเข็มขัดนะคะแล้วบางทีมันก็โดนบ่อยๆมันก็ร้าวรั่วได้ค่ะถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ใช้กางเกงยางยืดน่าจะปลอดภัยกว่าค่ะ อันนี้เป็นถุงอาบน้ำนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผิวหนังบริเวณช่องทางออกของสายเนี่ยนะคะ ดีเยี่ยมป้องกันการติดเชื้อได้เป็นพันเท่า คนผ่าเนี่ยผ่ามาได้ดี ต้องมีความลึกของช่องทางออกของสายประมาณ 2-3 เซน ถ้าความลึกที่เพียงพอจะทำให้มีเม็ดเลือดขาวเฝ้าอยู่ตลอดเวลาที่ก้นช่องทางออกของสาย ขอให้ทำตามที่พยาบาลบอกนะคะ ข้อที่1ตรงกลางเช็ดด้วยน้ำเกลือรอบๆเช็ดด้วยเบตาดีนนะคะ เช็ดด้วยเบตาดีนดียังไงก็ตาม หรือบางที่อาจจะเช็ดด้วยอะไรก็ตามที่เป็นยาฆ่าเชื้อ เชื้อโรคจะตายเฉพาะตอนที่เช็ด หลังจากนั้นเนี่ยมันจะแบ่งตัวขึ้นมาใหม่เสมอ เชื้อโรคจะ ไม่ชนะ เพราะว่าเม็ดเลือดขาวมันเฝ้าอยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเชื้อโรคเยอะเกินไปอันนี้พ่ายแพ้ ดังนั้นเนี่ยอย่ามีขี้ไคลเยอะ หมั่นซักทำความสะอาดเข็มขัด เห็นผื่นผิดปกติต้องมาก่อนนัด อย่าทิ้งไว้ เพราะว่าเม็ดเลือดขาวจะสู้ไม่ไหว ถ้าเชื้อโรคเยอะเกินไปค่ะ ข้อที่3คือปล่อยสายลง ให้สายหาแนวของสายให้ที่ฝังอยู่ข้างในค่ะ ได้ตำแหน่งที่ถูกต้องติดสายให้ตรึงแน่นให้ถูกตำแหน่งและถูกที่ยึดแน่น แล้วก็ไม่แกว่งไปแกว่งมาที่รู ทั้งหมดนี้จะทำให้เม็ดเลือดขาวยังคงเฝ้าอยู่ที่ก้นช่องทางออกของสายได้ดีค่ะ เปิดมาทำความสะอาดทุกครั้งพยาบาลจะสอนให้กดรีดดูว่ามีหนองหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราเห็นตั้งแต่แรก ไม่บวมแดงเลยรักษาง่ายมากค่ะ ดูสายด้วยนะคะ ว่ามีเชื้อราในสายหรือเปล่า อย่าลืมสุดท้ายไม่มีของมีคมใดๆ ใช้มือฉีกพลาสเตอร์ พันพลาสเตอร์ใสรอบข้อต่อ หักมุมทุกครั้ง ไม่งั้นคุณจะมาหาปลายไม่เจอแล้วเอากรรไกรมาตัดค่ะ น่าจะมีเท่านี้นะคะ ก็ ฝากไว้เลยนะคะ ถ้าเราคนผ่าดีคุณดูแลดีบริเวณนี้ดีเยี่ยม แล้วคุณจะไม่มีปัญหาอะไรกับการดูแลช่องทางออกของสายนะคะ ก็ขอขอบคุณคนไข้ทุกคนนะคะ แล้วก็ น่าจะวางก่อนนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ